สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันในช่องเนยซากุระ ชาแนล นะคะวันนี้นะคะ เราก็จะมา ตามล่าผีเจ้าสาวสะพานแดงกันนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะไปกัน ตอนนั้นนะคะเราไปดูคลิปหนึ่งมาก็คือแบบเฮ้ยอะไรอ่ะมีหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็เลยแบบ จะไปหาดูนะคะว่ามันมีไหมนะคะ เราจะไปพิสูจน์จริงๆเลยนะคะ คือเห็นคนอื่นแบบทดลองคืออยากทำบ้างก็เลยนะ ทำแบบถ่ายคลิปไปเลยอย่างเงี้ยนะคะ ลืมปรับเวลากลางคืนค่ะทุกคน ต้องปรับเวลากลางคืนถึงจะได้ ตอนนี้เป็นเวลา1 ทุ่ม ไปกัน เหมือนบ้านคนอื่นเปิดไฟ แต่บ้านเรายังไม่ได้เปิดไฟนะ นั่นไงคอนเสิร์ตทุกคน แล้วก็ แป๊บนึงนะคะ ทางนั้นจะเป็นทางเป็นแบบ บ้านคนรวย แล้วก็ เป็น บ้านโชกุนนะคะ ไปกัน let's go ไปกันเลยค่ะ เราจะขับไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนดูไปเลยนะคะ ทุกคนมีอะไรเราจะ อยากให้ลองนะคะ ทุกคนมีอะไรอยากให้ลองก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะทุกคน ว้าย ทุกคนมีอะไรน่าสนใจในเกมซากุระที่จะบอกเราก็คือบอกได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำให้เนาะ ไปกัน ทางนี้นะคะเราไปดูพี่โอปอมานะคะแต่พี่โอปอแบบ ทำไม่สำเร็จนะคะ แต่เราไม่รู้ว่าเราจะทำสำเร็จหรือเปล่านะคะ โหดูรถสิ ยับหมดแล้วนะ รถยับหมดแล้วอะทางแบบนี้นะคะขับยากมากเลยนะคะ เลยเราแบบต้องทำให้รถมันยับอะ สำหรับคนที่ชอบขับเร็วอะนะ เราชอบเร่งมันแล้วไง แบบชอบเร่งมันมาก ทางแบบนี้นะคะก็คือห้างสะพานแดงนะคะทุกคน ไปดูกันเลย ว่ามันจะมีไหมอ่ะ เราลงไป ดูด้านบนก่อนเนาะ ด้านบนก็ เดี๋ยว ด้านบนไม่มีนะทุกคน เหมือนเขาสร้างเรื่องขึ้นมาเองเลยก็ไม่รู้ จริงๆนะเฮ้ยเดี๋ยวรู้สึกว่าผู้หญิงจะตามเรามานะ ก็ดิเขาตามเรามาเฮ้ย อันนี้ไม่ใช่ผีเจ้าสาวนะ เดี๋ยว โอ้ยเราเหยียบหัวผู้หญิงขอโทษนะเชอรี่ผมขอโทษ เฮ้ยทำไมผู้หญิงมันสวยจังวะเราแต่งตัวให้เองนะ เดี๋ยวเราดูด้านบนก่อนหนูพอด้านล่างอ่ะ เราก็ไม่รู้นะว่ามันจะเจอไหมอ่ะ ทำไมไม่เจอ ไม่เจออ่ะทุกคน หรือว่าคนที่เจอก็อาจจะ นู่นก็ได้นะ หรือว่าคนที่เจออาจจะ หรือว่าคนที่เจออาจจะเอาผู้หญิง ตัวนี้นะคะไป ทำแบบว่าเจอผีเจ้าสาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็สร้างเรื่องขึ้นมาเอง เอาละค่ะใครอยากมีอะไรจะมาบอกที่แบบน่าสนใจในเกมซากุระนะคะก็บอกมาได้เลยนะ อะไรที่น่าสนใจในเกมซากุระนะคะที่ทุกคนอยากให้ลองนะคะทุกคนก็บอกมาได้เลยนะคะคอมเมนต์มาได้เลยว่ามันเป็นยังไงนะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย มีอะไรที่น่าสนใจในเกมซากุระก็บอกได้เลยนะ บ๊ายบาย